ที่ตลาดเทศบาลห้า ประตูผีโคราช ยามสี่โมงเย็นนะครับบรรยากาศ
แบ่งปันน้ำใจ
ผมมา
ส่งเสริมคุณภาพชีวิต
โคราชเที่ยวนี้ ผมมาดู วิถีชีวิตการค้าขาย หวัดดีจ้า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  หวัดดีจ้า มาดูบรรยากาศการใช้จับจ่ายใช้สอยของแม่ๆพี่ๆน้องๆประชาชนชาว นครราชสีมา ในห่วงช่วงของ สิบหก จุดนาฬิกา ก็ จะเห็นประมาณนี้นะครับ ตลาดอันนี้เหมือนตลาดประตูผี บรรยากาศเห็นไหมการจับจ่ายใช้สอยของ พี่น้องชาวนครราชสีมาโคราชนะครับ บ้านเองนะครับ ในรอบหลายปีที่ได้แวะเวียนมานะครับ ครั้งนี้ก็มาดู เพื่อนเพื่อนลูกสาวที่มา จับจ่ายใช้สอยมาเป็นพ่อค้าที่ตลาดนี้นะครับ บรรยากาศเป็นประมาณนี้นะครับ บรรยากาศ แม่แม่ชาวโคราช การเป็นอยู่ของพี่น้องชาวโคราชจะประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้ ทุกคนมีรอยยิ้ม
ร่วมได้นะคะ ขอบคุณค่ะ
เห็นไหม
โชคดีร่ำรวยร่ำรวย
แม้เศรษฐกิจบ้านเราจะเป็นประมาณไหน แต่การจับจ่ายใช้สอยอะไรที่เป็นอาหารการกินนะครับ จะเศรษฐกิจไปอยู่ตรงไหน
เพื่อส่งเสริมคุณ
เศรษฐกิจจะเป็นอย่างไร แต่มนุษย์ทุกคนต้องกินอาหารนะครับ เพราะฉะนั้นตลาดอาหาร
ร่วม
ตลาดการกินอยู่ ก็ยังเป็นเรื่องราวของการ
รวยค่ะ
เดินไปได้นะครับ มาตลาดสดเราจะเห็นรอยยิ้มของแม่ๆรอยยิ้มของท่านผู้ซื้อผู้ขายนะครับ เป็นบรรยากาศ นะครับ การจับจ่ายใช้สอย
ผู้พิการ
แลกเปลี่ยน ของคน
ก็ร่วมได้นะ
โคราชบ้านเองนะครับ
ค่ะ
ริมถนน
ร่ำรวยร่ำรวยค่ะ
ต่างๆ ก็จะประมาณนี้นะครับ อืมนะครับ ไม่รู้ว่าตลาดแห่งนี้เขาเริ่มกี่โมงปิดกี่โมง แต่บรรยากาศผู้คนจะประมาณนี้นะครับ จะประมาณนี้ พอดี เพื่อนลูกสาวเขาขาย อาหาร ประมาณนี้นะครับ ก็ อาจจะเป็นช่วงที่ยังไม่ถึงช่วงห่วงของคนเลิกงานก็ได้ ตลาดยังพอ มีผู้คนมาเดิน แล้วก็ตลาดอาจจะเป็นตลาดเพิ่งเริ่มนะครับ ตลาดเทศบาลห้าประตูผี ครับและด้านนอกจะประมาณนี้ ปกติช่วงช่วงที่มาอยู่กันช่วงเด็กๆมาเรียน ที่นี่จะแน่น รถราจะหาที่จอดยากต้องวนนะครับ วันนี้มาไกล จอดก็สะดวกอาจจะเป็นช่วงเวลาที่ว่าที่เรียนนะครับ ประมาณนี้ บรรยากาศ นครราชสีมาหรือเมืองโคราช ช่วงสี่โมง เศษๆครับ จบคลิปแค่นี้กันนะครับ